กินส้มตำ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยทำไม ทำงี้ทำงี้อ่าเป็นอย่างนี้มาทำงี้
แดกเข้าไปค่ะ
เออเอาไหม
ว่าเด้คืนเด้คืน
เออ
เด้คืนอีก
เมื่อนี้กูเห็นคลิปอะนะ ผ่านตากูดอกมาหน่อยหนึ่ง
ไปจอบมึงกับว่าอีค่ะ
ช่องหนูพีอะนะ
ไทยละอีหนูผี นี่ยุติ คู่ละบอ
คือสิจอดคักเนาะ
เป็นอย่างล่ะ
กูลบไปปุ๊บตัดไปปั๊บ
เอา ถ้าเก่งบ่แม่นติ
คือสิบ่ได้ทำมาหาแดกเกียงแต่ละมือ
แมนบอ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 
มันเอาไว้เจ้าหน้าที่
หก
หก
เป็นแนวเลย
อืม
เอา
ช่องอีหนูผี
รายงานติเหลือใจบอก
คลิปใดเจ้า
อีผีเผาวัด
คลิปใดเจ้าไป
คลิปมาเว้นเท่า มันไปดัดแปลง
เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ
ไผจ้างเงินมึงมึงจังดูเห็ดกระดอกกระเดียด
เธอสร้างเงินฉัน
ปีได้มันจ่ายเงินมึง
กูไม่ได้เสียศักดิ์ศรีมันมึ
มึงสมาดูตายแต่พวกมึงสมาขยันแท้
ง กูทำเพื่อมึงไง
แต่ขนาดกูก็ยังอายเลย
กูเห็นอุ้ยมึงมีอย่างอายมังใดปากเตะตับมึง
นะกูเห็นยูทูบก็ได้ก็เดียวกูยังอาย
วิวิ จริงเหรอ
อายลงคลิป
อายแล้วบ่นี่
ช่องแชร์ลงไลฟ์กว่าช่องจริงอ่ะ
อายแล้วเหรอเนี่ย เอา
คลิปตั้งแต่สมัยใดกับพากันเห็ด
ปากเอา เก่งไม่ใช่เหรอท้าเขาไม่ใช่เหรอ ยอมแล้วเหรอเจ็บแล้วเหรอทำไม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวบอก
เราขึ้นว่าครอบครัวข่อยบ่มีความสุขว่าได้
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอก สวัสดี เป็นจังได ไหวบ่นอ ไหวบ่ ไหวบ่ ไหวบ่มลพิษ ไหวไหมคะ เป็นจังได ถามเขาถามเขาได้บ่ เป็นหยัง ผู้ใดจ้าง ผู้ใดจ้าง กูไม่ได้ขายศักดิ์ศรีกินคือมึงคิดผิดคิดใหม่นะหนูกูไม่ได้ด่าแม่รับจ้างกูไม่ได้ด่าคนรับจ้างค่ะ กูทำเพราะมึงชั่วเองค่ะกูทำเพราะมึงปากหมาด่ากูนี่แหละค่ะมึงไม่ต้องมาท้าทายหรอกค่ะระบบมึงไม่ต้องมาท้าทาย หาทำให้เจอทำให้จริงเออนะ กลางไม่ใช่หรอเก่งไม่ใช่หรอ ท้าทายคนบ่แม่นบอ เปิดช่องมาสิเปิดมาจากรอยช่องเด้อ ตัดมาเลยจัดมาเลย มันไม่ไหวแล้วหรอ บ่ไหวหรอบอ เมื่อยหรอบอบอกได้นะ ถ้าเหนื่อยก็บอกได้นะ บอกดีๆพูดภาษาคนอย่าพูดภาษา ว้าย พูดภาษาคนอย่าบอกภาษา ว้ายอีผากเตะตับ ไหวบอบ่ไหวบอกได้เด้อ บ่ไหวบอกได้เด้อกูยังไหว กูยังไหว นะแต่กูรู้ว่าสันดานมึงไม่ยอมหรอก แต่ก็คงตามนั้นแหละเอายังไงก็เอากัน ไปลุย เดินหน้าให้โอกาส เวลาจะพูดอะไรอ่ะเรียกให้ถูกไปให้ถูกอย่าแผ่วอย่าแผ่ว จวด